หรือว่าภตช.ก็ยังคงมีการติดตามการทุจริตในแวดวงการศึกษาของไทยนะคะ ก่อนหน้านี้พบมีการทุจริตการสร้างสนามฟุตซอล และล่าสุดก็ไปพบเงื่อนงำการทุจริตการดำเนินการก่อสร้างห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษวันนี้ค่ะ
การลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงการทุจริตพื้นฐานทางการศึกษาของภาคีเครือข่ายต่อต้านการคอร์รัปชันของชาติหรือภตช.ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานับเป็นอีกภารกิจที่ต้องหาข้อเท็จจริงหลังจากที่มีการร้องเรียนถึงการทุจริตตามนโยบายคสช.กับการสร้างห้อง อีคลาสรูม ด้วยงบประมาณ สองล้านห้าแสนบาทและห้อง อี-ไลบรารี่ อีก สองล้านห้าแสนบาทจากการแปรยติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยชุดทำงานได้ลงตรวจที่โรงเรียนหอกองกระสังและโรงเรียนบ้านหนองดุมสังกัดสพปนมเขตห้าโรงเรียนบ้านดอนหวายและโรงเรียนบ้านเพิงสังกัดสพปนมเขตหนึ่งและโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้น สิบแปด โรงเรียนด้วยงบประมาณกว่า เก้าสิบ ล้านบาทกระจายในทุกสพมยกเว้นสพมนมเขตสี่และเขตหกซึ่งเป็นงบประมาณเดียวกันกับการแปรยติการสร้างสนามฟุตซอลที่พบการทุจริตมาก่อนหน้านี้ซึ่งผลการตรวจสอบของภตช.พบว่าโรงเรียนไม่ได้เป็นผู้ของงบประมาณดังกล่าวเดิมทีของงบประมาณซ่อมแซมอาคารเรียนขอครูอัตราจ้างในวิชาที่ขาดขอวัสดุที่จำเป็นในการสอนแต่สพฐ.ให้ห้องเรียน อีคลาสรูม และห้องเรียน อี-ไลบรารี่ ด้วยงบประมาณก่อสร้างจำนวน ห้า ล้านบาทจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบอุปกรณ์ต่างๆมีราคาสูงกว่าความเป็นจริงถึง แปด เท่า
ก็จากการทุจริตเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบดูทั้งราคากลางราคากลางเนี่ย จากการประเมินคร่าวๆนะฮะ ถ้าเป็นห้องเรียน e-classroom นะฮะ e-classroom ต้นทุนน่าจะอยู่ไม่เกิน ไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น แต่จัดซื้อจัดจ้างกันอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าความจริงเนี่ยสมมุติถ้าบริษัทกำไรสักนิดหนึ่งก็ไม่ควรจัดซื้อจัดจ้างเกินประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับแต่นี้จัดซื้อจัดจ้างกันประมาณสองล้านห้าแล้วอีกอย่างคือห้องเรียน e-classroom เนี่ยไม่มีโต๊ะเก้าอี้ ไม่มีอะไรเลย
ขณะที่อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนหอกองกระสังประสิทธิ์ไทยด้วงกล่าวว่าได้รับการสนับสนุนงบประมาณลงมาสู่โรงเรียนจริงซึ่งเล็งเห็นผลในระยะยาวของการศึกษาไทยจึงได้รับห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ไว้ทั้งๆที่อยากได้งบประมาณจำนวน ห้า ล้านบาทไปสร้างอาคารเรียนอื่นทดแทนหลังเดิมซึ่งมีราคาใกล้เคียงกันแต่ได้ประโยชน์มากกว่าแต่ก็ทำไม่ได้เพราะผิดระเบียบและข้อกฎหมายหากถูกมองว่าเป็นการทุจริตในเรื่องนี้น่าจะมีการตรวจสอบมาตั้งแต่แรกของต้นเรื่อง
เรื่องการจัดสรรเนี่ยมันเป็นเรื่องของสำนักงบประมาณ ถ้าหากว่าผ่านความเห็นของสำนักงบประมาณแล้ว เราก็น่าจะ ไม่ผิดอะไร จะเรียนว่าถ้าหากว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันจริงๆมันก็น่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันในลักษณะที่ข้าราชการเนี่ยเป็นผู้ชง แล้วก็กินร่วมกับนักการเมือง
ครับซึ่งก็เชื่อแน่ว่างบประมาณทุกบาททุกสตางค์หากมีการใช้จ่ายสู่ระดับล่างอย่างแท้จริงแล้ว ประเทศชาติก็จะมีการพัฒนาอย่างเช่น อี-คลาสรูม และ อี-ไลบรารี่ นั้นจะเป็นจุดหนึ่งที่จะมีการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่างบประมาณนั้นมีการทุจริตหรือไม่ นิกรเหล่านอกถ่ายภาพณรงค์ป้องเศร้ารายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ